I dare you to fix.
สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็จะมาทำเมนูต้มข่าไก่นะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็มีเครื่องผสมนะคะทุกคน ก็มีไก่เท่านี้นะคะทุกคนค่ะ ชิ้นเดียวนะ ทำไม่เยอะเนาะ ทำเยอะก็เหลือทุกคนจ๋า ก็จะทานวันเดียวให้หมดเนาะทุกคน มื้อเดียวน่ะทุกคนจ๋า อันนี้ก็เป็นตะไคร้ ตะไคร้กับใบมะกรูดนะคะทุกคน ป้านุชก็ได้เอาใบมะกรูดกับตะไคร้มาแบบตากแดดมาไงทุกคน ก็เลยเอามาแช่น้ำเนาะ มันแห้งไงทุกคน เตรียมมาจากบ้านนะเมืองไทยเนาะ นี่เป็นเห็ดนะคะทุกคนค่ะ เห็ดกระป๋องนะทุกคน ใส่เห็ดนะ นี่เป็นกะทิทุกคนค่ะ กะทินะ นี่เป็นต้นหอมทุกคน ใส่ต้นหอมด้วยนะวันนี้ ต้มข่าไก่ เนี่ย เครื่องผสมของป้านุชนะทุกคนจ้า เดี๋ยวป้านุชก็จะไปตั้งน้ำร้อนก่อนนะคะทุกคน ตั้งน้ำร้อนให้เดือดเลยเนาะ ต้มข่าไก่ไงทุกคน ตามมาจ้า สูตรใครก็สูตรมันเนาะทุกคนจ้า ทำสูตรใครสูตรมันเนาะ
ตอนนี้ป้านุชก็ต้มเครื่องแล้วนะคะทุกคน
อร่อยคือเก่าจ้า ต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูดก่อนนะคะ เพราะว่ามันแห้งเนาะ ตากแห้งมานะคะทุกคนค่ะ ก็เลยต้มเอาน้ำหอมๆเลยนะทุกคน ให้มันหอมก่อนเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็ได้ตัดทิ้งนะคะทุกคน ต้มก่อนเนาะ เพราะมันเป็นก้างนะทุกคนเนี่ย นี่จะติดคอแฟนไม่ใช่อะไร <laughs> ต้องทำให้มีก้างไง <laughs> มันจะเป็นแห้งๆอ่ะ มันดูไม่ดีไงทุกคน นี่ป้านุชได้หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ มีต้นหอมนะทุกคน นี่ก็มะเขือเทศ นี่หัวหอม หัวหอมอ่อนอ่ะ ป้านุชได้เอาไก่ไปหั่นแล้วนะทุกคนได้แค่นี้นะ แต่ก็มีเครื่องปรุงเนาะ ป้านุชจะใส่เครื่องปรุงคือเครื่องน้ำผงก๋วยเตี๋ยว ผงก๋วยเตี๋ยวอ่ะทุกคนป้านุชชอบอ่ะ อร่อยอ่ะทุกคนผงก๋วยเตี๋ยวนะ ใส่แล้วก็มีชูรสหน่อยหนึ่งนะ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ ป้านุชใส่เพราะว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะทุกคน ผงก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เขาจะหวานอยู่แล้วทุกคน จะกลมกล่อมเนาะ ตามมาชมต่อนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ตั้งหม้อน้ำ ต้องตั้งหม้อน้ำแล้วนะคะทุกคนจ๋า ใกล้จะเสร็จแล้วนะ อันนี้เป็นเห็ดลงไปแล้วเนาะ เดี๋ยวไก่ก็จะตามนะคะทุกคน เดี๋ยวตามด้วยไก่เนาะ อันนี้เครื่องนะ ปรุงแล้ว <laughs> เดี๋ยวตามด้วยไก่นะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็คงจะยั่วเหมือนเดิมนะคะทุกคน ป้านุชทำเองนะวันนี้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะเท อันนี้จะเป็นนมสดหน่อยเนาะ มันออกเปรี้ยวเกินไปเนาะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะแก้ปัญหานะคะ เดี๋ยวแฟนจะทานไม่ได้เนาะ เดี๋ยวจะใส่นมสดนะทุกคน นมจืดอะทุกคน แล้วก็มะพร้าวตบตูดเนาะ นมตบตูด เนาะทุกคนแก้ปัญหา <laughs> ป้านุชใส่เปรี้ยวไปหน่อยไง กลัวก็ทานไม่ได้ไงทุกคน ก็เลยจะต้องเคี่ยวต่อไปนิดหนึ่งให้น้ำแห้งนะ นานๆทำอาหารเนาะทุกคนดูนะ ทำสุดฝีมือแต่ว่ามันออกเปรี้ยวนิดนึงไงทุกคน ถ้ามันเปรี้ยวเราก็ต้องแก้นะทุกคนจ้า ก็จะใส่กะทิลงไปอีกหน่อย แล้วก็ เทนมจืดลงไปอีกหน่อยเนาะ ให้เขาน้ำเข้มข้นไงทุกคน ไม่ต้องเคี่ยวนะ เวลาเราเทไปทีหลังเราก็ ปิดไฟเลยเนาะ เดี๋ยวหน้าตามันก็จะออกมาแบบสวยงามนะทุกคนจ๋า <laughs> เดี๋ยวมาทานกับป้านุชนะคะทุกคน แต่ป้านุชจะใส่ ใบผักชีด้วยเนาะ ตบตูดได้หอมก็เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า ดูนะคะ ต้มข่าไก่ของป้านุชเสร็จแล้วจ้านี่ ไม่เปรี้ยวแล้วนะคะทุกคน ป้านุชได้แก้ปัญหาคือเปรี้ยวออกนะ คือ เอานมจืดนะคะทุกคน นมจืดเนาะ แล้วก็เอาเทใส่ลงไปด้วยนะคะทุกคนจ๋า แล้วก็ตบตูดเนาะ ไม่ต้องเอาไปต้มนะทุกคน คือว่าเทแล้วก็เอาลงเลยนะทุกคนจ๋า แล้วก็ กะทิหน่อยนะคะทุกคน ก็เทใส่ทีหลังเนาะ อร่อยค่ะทุกคน ตอนนี้ยั่วมากเลยทุกคนจ๋าดูนะ หน้าตายั่วๆยั่วๆเลย ตามมาจ้า กินกับขนมจีนนะคะทุกคนจ๋าดูนะคะ ขนมจีนของป้านุชเนาะ ของแฟนก็จะมีสลัดนะคะ ทำสลัดนะคะทุกคน มีสลัดด้วย แล้วก็มีข้าวนะ ให้แฟนทานข้าวกับ ผัดกะเพราหมูเนาะ กำลังอุ่นอยู่นะคะทุกคน ป้านุชยังไม่ได้เอาออกนะ เข้าเวฟอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะทำ อันไม่ได้เอามาทำคลิปให้ดูเลยเนาะทุกคน แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคนจ๋า สองตายายเนาะ อาหารมื้อเที่ยง มื้อเย็น มื้อเดียวกันนะทุกคนจ๋า ใกล้เที่ยงแล้วนะเนี่ย มาทานอาหารกับป้านุชนะคะ ทุกคนขา <coughs> ต้มข่าไก่ยั่วๆเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนจ๋า ยั่วอีกแล้ว มื้อนี้ป้านุชทำเองเนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ
I dare you to fix me.